ทีนี้คำว่าการซ้อนทับของคลื่นเนี่ยถ้าจะเรียกบ้านๆก็จะง่ายคือมันคือการรวมคลื่น ดังนั้นการรวมคลื่นมันต้องมีคลื่นมากกว่า1ตัวแหละ จะมีคลื่น3ตัว4ตัว5ตัวอะไรก็ได้แต่เวลาเขาสอนเราเขาจะสอนแค่คลื่นแค่2ตัวเท่านั้น แล้วก็เขาจะเริ่มต้นด้วยคลื่นดล คำว่าคลื่นดลคืออะไรคลื่นดลก็คือคลื่นที่มันมาชุดเดียว ไม่ได้มาต่อเนื่องแบบเป็นกราฟไซน์ที่มันเป็นลูกคลื่นต่อๆกันไปเลยเอาแค่ลูกเดียวพอหนึ่งลูกมาเจอกันหนึ่งลูก นะ ถ้าสมมติ ยืมไอ้เนี่ย การรวมคลื่นมันก็เหมือนการรวมเวกเตอร์นั่นแหละนะ ครูยังไม่เอาโจทย์ตามที่เขาถามนะครูจะยืมรูปนี้มาอธิบายการรวมคลื่นคืออะไร นี่คือตำแหน่งเริ่มต้น ถ้าสมมติว่าไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยมันขยับมาทางขวา3ช่องนะครูก็วาดใหม่ นี่ของใหม่อยู่ตรงนี้ขยับมา3ช่องไอ้สามเหลี่ยมก็ขยับไปทางซ้าย3ช่อง แล้วของเดิมมันอยู่ห่างกันพอมันมาอยู่ใกล้กันเสร็จปุ๊บมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันมาเจอกันไอ้ลักษณะช่วงที่มันมาเจอกันตรงนั้นแหละมันจะเป็นการซ้อนทับกัน ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีการรวมกันของคลื่น แล้วส่วนที่มันไม่ได้ซ้อนทับกันเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาเดิมของมันปกติ ทีนี้ให้สังเกตตรงช่วงที่มันเจอกันน่ะ ก็คือช่วง นี้ ช่วงที่มันไม่ซ้อนทับกันหน้าตาของมันก็จะเป็นปกตินะมันก็จะเป็นก้อนลูกนี้อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ไอ้ส่วนสามเหลี่ยมที่ล่างก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้ ลักษณะของมันมันจะมีสีแดงอยู่ข้างบนแล้วก็สีน้ำเงินอยู่ข้างล่างแสดงว่าอย่างเงี้ยมันต้องหักล้างกันเนาะ ถ้ามันเป็นรูปเรขาคณิตแบบตรงๆนี้นะพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะให้เราดูแค่ตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสิ้นสุดนะเดี๋ยวเราลากกันเองณตำแหน่งตรงเนี้ยณตำแหน่งตรงเนี้ย สีแดงอยู่ข้างบนส่วนสีน้ำเงินยังไม่มีค่าอะไรแสดงว่าณตำแหน่งตรงเนี้ยถ้ารวมกันแล้วมันยังเป็นสีแดงอยู่ เท่ากับสีแดงส่วนตำแหน่งสุดท้ายตรงเนี้ยด้านขวามือเนี่ยของสีแดงมันอยู่ตำแหน่งนี้ถูกป่ะแต่สีน้ำเงินอยู่ตำแหน่งนี้ถูกป่ะฉะนั้นไอ้ส่วนเนี้ย เดี๋ยวต้องหายไปเพราะสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างหายไปแค่นี้ หายไปแค่นี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวที่อยู่ข้างบนจะต้องลดลงมา อยู่ตำแหน่งนี้ อันนี้ไม่งงเนาะ สีแดงเนี่ยขนาดมันต้องลดลงเพราะโดนสีน้ำเงินที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมาหักล้างกันไป แสดงว่าส่วนที่มันซ้อนทับกันเนี่ย หน้าตามันจะเหลืออยู่แค่นี้ แบบนี้ที่เหลือทำไงก็ลากลงมาหานี้เลย นั้นกราฟก็จะเป็นลักษณะ มาอย่างนี้มาอย่างนี้ หักลงมาหน่อยแล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็กลับมาเหมือนสีน้ำเงินลักษณะอย่างนี้ โอเค ตอนเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของเลขาคณิตนิดนึงแหละ ส่วนที่มันซ้อนทับกันอยู่ หน้าตาของกราฟจะเปลี่ยนไป ในรูปเนี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนไปแบบหักล้างกันเพราะตัวหนึ่งอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่าง เนาะ แล้วส่วนที่มันไม่ได้ซ้อนทับกันน่ะของเดิมเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นอยู่เป๊ะเลย ลักษณะนี้ อ้าวทีนี้เอาใหม่ สมมุติอันนี้เคลื่อนที่ไปสัก6ช่อง แล้วของสามเหลี่ยมถ้า6ช่องมันจะอยู่แถวนี้ ทีนี้มันก็จะมีอยู่3ส่วน ส่วนที่มันไม่ซ้อนทับกันมันก็จะหน้าตาเหมือนเดิม เราก็แบ่งเป็นช่วงที่มันซ้อนทับกันก่อน แบ่งทำไมอ่ะ ไอ้ตรงไหนที่มันไม่ทับกันเราจะได้วาดไปเลย คลื่นก็ได้หน้าตาอย่างนี้ ส่วนนี้ก็คือคลื่นก็คืออย่างนี้ ตรงเส้นกลางถ้ามันเป็นเรขาคณิตเนี่ยให้เราดูตอนจุดเริ่มกับจุดสิ้นสุดเนี่ยจุดที่เราจะเขียนก่อนก็คือทางซ้ายส่วนไอ้จุดที่เราจะเขียนที่หลังก็คือทางขวาอย่างเงี้ย เริ่มแรกของสีแดงมันอยู่ข้างบนขนาดนี้ โอเคนะ แล้วมันมีข้างล่างอยู่ขนาดนี้ สีแดงข้างบนจะต้องลดลงเท่ากับไอ้ตรงสีน้ำเงินเพราะมันจะเป็นเรื่องของการหักล้างกันหักล้างลงมาเหลือประมาณขนาดนี้ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนในตำแหน่งที่2สีแดงอยู่ข้างบนอยู่ขนาดนี้ ส่วนสีฟ้าอยู่ข้างล่างน่าจะพอๆกัน หักล้างกลายเป็นยังไง สมมติข้างบน5หน่วยข้างล่างหน่วยก็หักล้างกันมันก็เกลี้ยงเลยก็อยู่ ก็แสดงว่ากราฟตรงเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ยเราก็ลากถึงกันเลยอย่างนี้ แล้วตรงรอยต่อของเดิมกับของที่มันเจอกันเนี่ยเราก็ลากต่ออย่างนี้เลยฉะนั้น หน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันเป็นเรื่องของเรขาคณิตนิดนึงเนาะ เขาจะบอกไว้ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยหรือจะเป็นการบอกไว้ก็ตามเนาะเอารูปสองรูปเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งที่จดระบุไว้ เสร็จแล้วถ้ามันมีส่วนที่มันไม่ซ้อนทับกันก็คือวาดของเดิมรอไว้เลย ส่วนไหนที่มันเป็นซ้อนทับกันแล้วอย่างที่บอกพอมันเป็นเรขาคณิตมันเป็นพวกเหลี่ยมๆทั้งหลายเนี่ยให้ดูแค่2ตำแหน่ง2ตำแหน่งคือด้านหน้าสุดกับด้านหลังสุดเนี่ยนะขนาดมันเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงถ้ามันอยู่ข้างบนทั้งคู่ก็รวมกันไปซะความยาวเท่าไหร่ก็รวมไปเลยแต่ถ้าอยู่ข้างบนอันนึงข้างล่างอันนึงก็เอาความยาวนี้มาลบกัน เนาะ แล้วพอได้จุดอ้างอิงด้านหน้ากับด้านท้ายเสร็จปุ๊บทำไงต่อลากเส้นถึงกันเลย แล้วก็ไปเชื่อมกับไอ้ของเดิมที่เราเคยวาดไว้ทีแรกเนี่ยก็จะเป็นรูป คลื่นที่มันซ้อนทับกัน ลักษณะอย่างนี้เนาะ